ลวดเหล็กกล้านะครับสำหรับดึงลิฟต์ตัวหนึ่ง มีพื้นที่หน้าตัด 5 ตารางเซนติเมตร ตัวลิฟต์และสัมภาระในลิฟต์มีมวลรวม 2,000 กิโลกรัม จงหาความเค้นนะครับ stress ในสายเคเบิลในขณะที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร่งสูงสุด 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ตัวนี้นะครับเราสังเกตดูว่าความเร่งขึ้นไปด้านบน เพราะนั้น เราก็ กำหนดอย่างนี้เลยนะครับว่า อะไรก็ตามขึ้นไปด้านบนให้เป็นบวก ลงมาด้านล่างให้เป็นลบครับ เพราะนั้น จากกฎข้อที่ 2 ของนิวตันนะครับ ซิกมา F ครับเท่ากับ ma ครับ แรงรวมครับแรงขึ้นที่ขึ้นไปด้านบนก็คือ F เนาะก็คือแรงที่เครื่องจักรนะครับ ดึงเจ้าตัวลิฟต์นี้ แรงลงมาก็คือ น้ำหนักครับ mg นะ โอเคไหมครับ ทำให้เกิดความเร่งกับมวลนี้นะครับ คูณกับ นะครับมวลคูณกับความเร่งอย่างนี้นะ มาจัดการสมการกันต่อนะครับ กันสนุกๆนะ เพราะฉะนั้นแรงนะครับจึงเท่ากับ มวลคูณกับความเร่งนะครับ บวกด้วยมวลคูณกับความเร่งโน้มถ่วงนะครับ คราวนี้จัดรูปสมการกันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ มวลคูณกับ ความเร่งบวกด้วย นะครับ ความเร่งโน้มถ่วงนะ คราวนี้นะครับก็แทนค่าตัวเลขเข้ามานะ มวลนะครับ 2,000 กิโลกรัม ความเร่ง 2 ครับ บวกกับความเร่งโน้มถ่วงครับ 10 ครับ เพราะฉะนั้น แรงนะครับจะมีค่าเท่ากับ 24 คูณ 10 กำลัง 3 นิวตันนะฮะ แต่สิ่งที่โจทย์นะครับเขาสนใจคืออะไรนะครับ เดี๋ยวดูกันนิดหนึ่งนะครับเขาสนใจความเค้นนะ เพราะฉะนั้น ความเค้นนะครับ ตัวซิกมานะครับ จะเท่ากับ แรงครับส่วนด้วยพื้นที่นะ เพราะฉะนั้น แรงที่ว่าก็คือ 24 คูณ 10 กำลัง 3 นิวตันนะ แล้วพื้นที่นะครับตรงนี้เขาให้มาแล้ว 5 ตารางเซนติเมตร แต่ว่าเราต้องใช้ให้อยู่ในรูปของหน่วย SI นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนว่า 5 คูณ 10 กำลังลบ 4 ตารางเมตร ถึงจะถูกนะครับ หลังจากที่เราคิดเลขเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ว่า ความเค้นจะเท่ากับ 48 คูณ 10 กำลัง 6 นิวตันต่อตารางเมตรครับ เสร็จแล้วครับผม ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ